สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE .COM อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงรีวิวอัปเดต PES 2021 ครับ PES อัปเดตมาแล้วไปอัปเดตใน Play Store หรือ App Store ได้เลยครับ แล้วก็มาเล่นกันได้เลยครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ Event Mode เป็นก็ยูโรครับ Challenge กับ National Team Tour นะครับ ไปเล่นกันได้ครับ Match Day ยังไม่มานะครับ เพราะผมอัดวันที่ 10 นะครับ เป็นวันพฤหัสครับ 64 เดือนมิถุนาครับ มาดูอัปเดตนักเตะครับ ก็เป็นนักเตะที่เราไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่นะครับ ก็ มีทั้ง ขึ้น AB แล้วก็ BF เลยครับ BE ครับ มาดูตัวแพ็คเลยครับ special ครับ เด็กผีครับ แฟนผีปีศาจแดงครับ ไม่จัดไม่ได้แล้วครับ Iconic Moment แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนำทีมมาโดยคนนี้เลยครับ เดวิดแบ็คแคมล่างตอนอายุ 19 ตัน 101 ครับคนนี้ แม่เด็ดจริงๆครับ ต้องไปจัดกันแล้วครับเด็กผี แล้วก็ยังมีแบรดลอฟสันกับ เดนิสเออร์วินครับ แบ็กซ้ายกับกองกลางที่เพิ่งมาเป็นการ์ดทองคราวที่แล้วในบล็อกดอครับสองคนนี้ ไปเปิดกันได้เลยครับ ฮิเตโนชิ นากาตะก็ยังอยู่ มิอุระยังอยู่ คุโบ โอโน โอคาซากิ คากาวะ ก็ยังอยู่นะครับ แต่เพิ่ม ซาคาอิมาครับ แบ็คขวา แล้วก็มี ซาโตะอีกคนหนึ่งครับ ที่มา สัปดาห์นี้ก็แพ็คมาแค่นี้ครับ แต่แฟนผีต้องจัดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไอคอนนะครับ ห้ามพลาดเลยครับเด็กผี มาดูอัปเดต จดหมายกันหน่อยครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้มาสั้นๆครับ เดี๋ยวดู ทางของขวัญก่อนครับ ก็มีแจกบอลดำกับ GP 25,000 GP นะครับ ไปรับมาแล้วไปเปิดกันได้แล้ว เอาไปใช้กันได้เลยครับ 2 อันนี้ หลังจากเกมอัปเดตมาครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้มาสั้นๆแบบนี้ครับ และคลิปนี้เราจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ